แล้วเราก็มาต่อกันด้วยช่วงครูวันดีมีเรื่องเล่าค่ะ วันนี้ฟังเรื่องของพระรามเดินป่าต่อจากเมื่อวานค่ะ ครูวันดีมีเรื่องเล่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้ดิฉันวันดีเทียนสวัสดิ์กิจก็กลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ ในช่วงครูวันดีมีเรื่องเล่านะเคยเรียนท่านไว้ในตอนก่อนๆว่า ภาพสลักของปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเราก็สามารถแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็เรื่องของเทพเจ้า องค์นั้นองค์นี้ตามที่เขาจะเอามานำเสนอนะคะนอกเหนือจากเรื่องของเทพเจ้าแล้วก็มีภาพในคัมภีร์ทางศาสนาที่สำคัญของเขาสองเรื่องก็คือคัมภีร์ในเรื่องรามายณะหรือที่คนไทยเราเรียกว่ารามเกียรติ์ แล้วก็มีในเรื่องมหาภารตยุทธแล้วกลุ่มสุดท้ายก็เป็นภาพชีวิตประจำวันของคนบนพนมรุ้ง ทีนี้ในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย ในปราสาทพนมรุ้งเนี่ยก็มีการแกะสลักภาพที่เกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยอยู่หลายฉากเหมือนกันนะคะดิฉันก็จะเล่าเฉพาะอันที่มีในพนมรุ้งก็แล้วกันนะคะอันแรกเลยที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือตอนที่พระรามเดินป่าหรือเราเรียกว่าอรัญญกันนะคะ ภาพนี้จะอยู่ที่ตรงมุกฉนวน ในในเนื้อเรื่องเนี่ยก็พูดถึงว่าพระรามเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินป่านะคะ ไปกับมเหสีก็คือนางสีดาแล้วก็มีน้องชายก็คือพระรักษ์เนี่ยออกจากเมืองอโยธยาซึ่งเป็นเมืองเมืองที่พ่อปกครองอยู่แล้วจริงๆพระรามเนี่ยเป็นลูกชายคนโตถ้าพ่อออกจากบัลลังก์เมื่อไหร่พระรามเนี่ยก็จะต้องได้ครองเป็นกษัตริย์ต่อ ทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งตามเรื่องเนี่ยก็บอกว่าน้องสาวของทศกัณฐ์เนี่ยที่ชื่อว่านางสัมมนักขาเนี่ย ก็ออกมาเดินป่ามั่ง ก็เห็นพระรามนะคะแอบแวบๆเห็นพระรามโอ้ยหล่อตรงสเปคก็อยากได้พระรามมาเป็นสามีมากก็เลยแอบเข้าไปวอแวด้วยจนกระทั่งพระลักษณ์เนี่ย รำคาญก็เลยจับนางสัมมนักขาเนี่ยตัดหูตัดจมูกทิ้ง เหมือนว่าอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยอ่าพระรามเนี่ยมีเมียแล้วอะไรต่ออะไรอย่างนี้นางสัมมนักขาก็โกรธทีนี้จะไปฟ้องพี่ชายบอกว่าฉันไปยุ่งกับผัวชาวบ้านก็รู้ว่าพี่ชายคงไม่ช่วยแน่ๆแล้วตัวเองเนี่ยก็เป็นน้องที่สนิทกับทศกัณฐ์ก็รู้ดีว่าทศกัณฐ์เนี่ยเป็นยักษ์เจ้าชู้เห็นผู้หญิงสวยๆแล้วเป็นไม่ได้เชียว ก็เลยวางอุบายบอกว่า ไปบอกทศกัณฐ์ว่าพี่พี่เนี่ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะมาอาศัยอยู่มาตั้งบ้านเรือนอยู่พี่ลองไปดูสิโดยก็แอบ คาดหวังไว้ในใจว่า ถ้าทศกัณฐ์มาเห็นนางสีดาเนี่ยทศกัณฐ์จะง่ายก็จะต้องพยายามเอาตัวนางสีดาไปให้ได้พอเอานางสีดาไปได้เนี่ยพระรามก็จะว่างตัวเองจะได้ สวมรอยเลยนะคะก็วางแผนไว้แบบนั้นการก็เป็นไปตามที่นางสัมมนขาคาดไว้ทศกัณฐ์ก็แอบมาดูบ้างก็เห็นก็อยากได้อันนี้ถือว่าเป็นแรงอาฆาตแต่ชาติปางก่อน นะคะตั้งแต่สมัยเกิดเป็นนนทุกข์กันนั่นแหละนะคะทีนี้ ทำยังไงดีล่ะเพราะว่าสามีเขาก็อยู่ นะน้องสามีก็อยู่ทศกัณฐ์ก็เลยออกอุบายใช้ลูกน้องของตัวเองเนี่ยชื่อว่ามารีดให้แปลงร่างเป็นกวางทองเนี่ยมาล่อมาเดินเฉิดฉายหน้าอาสมทีนี้ปรากฏว่านางสีดาเนี่ยเห็นมารีดก็อยากได้คือในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยดิฉันเชื่อว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเหตุของการมาเป็นเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยคือเรื่องตอนที่มียักษ์ชื่อนนทุกใช่ไหมฮะที่ล้างเท้าเทวดาแล้วก็โดนกลั่นแกล้งจนสุดท้ายก็มีการท้าทายกับพระนารายณ์มาเกิดเป็น เรื่องใหม่คือเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย ในเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองในชาติที่แล้วเป็นอะไรมามีพระรามคนเดียวที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือพระนารายณ์อวตารมานอกนั้นไม่มีใครระลึกชาติได้นางสีดาเห็นมารีดที่เป็นกวางทองเนี่ยก็อยากได้ก็เลยไปบอกพระรามบอกว่าให้ช่วยจับ กวางทองตัวนี้ให้หน่อยเถอะมันสวยนางอยากเอามาเลี้ยงพระรามเนี่ยรู้อยู่ว่ามารีดเนี่ยไม่ใช่กวางจริงๆแต่ไม่รู้จะอธิบายบอกมเหสีหรือบอกเมียตัวเองได้ยังไงสุดท้ายก็เลยต้อง เข้าไปในป่าเพื่อไปจับมารีดเนี่ยมาให้นางสีดาแต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็มีลางสังหรณ์เนี่ยก็เลยสั่งน้องชายคือพระลักษณ์บอกว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นห้ามเจ้าเนี่ยทิ้งพี่สะใภ้โดยเด็ดขาดนะพระลักษณ์ก็รับปากรับคำพอรับลักษณ์รับปากรับรับคำเสร็จเรียบร้อยพระรามจึงเข้าป่าไปในระหว่างที่ พระรามเข้าป่าไปเนี่ยตามเห็นหลังมารีดอยู่แวบๆเนี่ยก็เลยยิงแผลงศรนะคะยิงธนูเนี่ยใส่ปรากฏว่าลูกธนูเนี่ยก็เข้าเป้าเป๊ะเลยใส่ตัวมารีดมารีดเนี่ยก่อนจะตายก็ร้องตะโกนลั่นป่าเลยว่าเจ้าลากช่วยพี่ด้วยเลียนเสียงของพระราม เลียนได้เหมือนเป๊ะเลย นางสีดากับพระลักษณ์ซึ่งอยู่ที่อาสมเนี่ยก็ได้ยินเสียงของมารีดก็เข้าใจว่าเป็นเสียงของพระรามนางสีดาก็โอ้ตกใจก็บอกพระลักษณ์บอกว่าเนี่ยไปช่วยพี่ชายสิพี่ชายมีเรื่องเดือดร้อนแล้วตะโกนให้ไปช่วยเพราะนางเป็นผู้หญิงเนี่ยออกไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเข้าไปในป่าด้วย พระลักษณ์เนี่ยความที่รับปากกับพระรามก่อนที่พระรามจะไปว่าเกิดอะไรขึ้นจะไม่ทิ้งพี่สะใภ้ พระลักษณ์ก็บอกไม่ไปยังไงก็ไม่ไปนางสีดาพูดร้ายพูดยังไงพระลักษณ์ก็ไม่ไปจนสุดท้ายนางสีดาใช้ไม้ตายพูดประโยคเดียวแค่นั้นค่ะพระลักษณ์ทนไม่ไหวแต่ดิฉันไม่เฉลยนะคะถ้าอยากทราบ ต้องโทรเข้ามามาถามในรายการก่อนแล้วดิฉันจะเฉลยในตอนต่อไปว่า นางสีดาพูดอะไรกับพระลักษณ์ถึงพระลักษณ์ยอมออกไปนะครับปรากฏว่าพอนางสีดาพูดประโยคนี้ปั๊บพระลักษณ์ทนไม่ไหว พระลักษณ์ก็บอกอ่ะงั้นออกไปก็ได้แต่ก่อนจะออกไปเนี่ยให้นางสีดารับปากนะเดี๋ยวพระลักษณ์เนี่ยจะเขียนมนต์ทำเป็นมนต์ไล่คาถาเขียนยันพูดง่ายๆเขียนเส้นยันล้อมตัวนางสีดาไว้ห้ามนางสีดาก้าวเท้าออกนอกเส้นยันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะยันเนี่ยจะช่วยคุ้มภัยนางสีดาก็รีบรับปากรับคำเลยพระลักษณ์ก็ไล่มนต์สามคาบเพียงเพียงเพียงสามรอบเนี่ย แล้วก็ ออกเดินทางเข้าไปในป่า ปรากฏว่า นางสีดาก็อยู่ในเส้นยัน ทศกัณฐ์เนี่ยรออยู่ใช่ไหมคะตัวทศกัณฐ์เองเนี่ยเป็นยักษ์หน้าตาขี้เหร่ขี้ร้ายน่าเกลียดน่ากลัวก็รู้ว่าถ้าโผล่มาในร่างยักษ์เนี่ย นางสีดายังไงก็ไม่โอด้วยแน่ๆก็เลยแปลงร่าง เสกฟับเป็นพราหมณ์หนุ่มมายืนหน้าอาสมนางสีดานั้นตัวเองอยู่ในวรรณะกษัตริย์ ทศกัณฐ์อยู่ในร่างของพราหมณ์เนี่ยอยู่ในพราหมณ์เนี่ยเป็นวรรณะที่สูงกว่านางสีดาก็เลยก้าวเท้าออกนอกเส้นยันไปบอกว่านิมนต์พ่อพราหมณ์ขึ้น พอก้าวเท้าออกแล้วยันที่เคยคลายที่เคยรักษาได้ก็คลายเสื่อมมนแล้วทศกัณฐ์ก็ถือโอกาสชวนเลยว่าไปกับพี่เถอะน้องอย่างงู้นงี้นางสีดาก็ไม่ไปสุดท้ายคำว่าเจ้าชู้ยักษ์ก็เกิดขึ้นคือทศกัณฐ์ก็ฉุดนางสีดาเนี่ยขึ้นราชรถ เหาะไปเลยเตรียมกลับไปเมืองตัวเองไปกรุงลงกาในระหว่างที่เหาะกลับไปเนี่ยก็มีลูกน้องของพระรามเป็นนกชื่อว่าสดายุหรือหัสดายุเนี่ยก็เข้ามาจิกตีทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ฆ่ายังไงก็ไม่ตายสุดท้ายหัสดายุหรือสดายุเนี่ยก็ตายด้วยปากตัวเองเพราะไปหลุดปากพูดบอกว่าเอ้ยมึงไม่ต้องฆ่ากูหรอกกูเนี่ยไม่มีทางตายเด็ดขาดกูจะตายต่อเมื่อโดนแหวนของนางสีดาเท่านั้น พูดจบ ทศกัณฐ์ล็อกตัวนางสีดาอยู่ก็เอามือนี่ลูดแหวนจากนิ้วนางสีดาขว้างใส่ สดายุก็ตกลงมาเลยแต่ยังไม่ตายทันทีนะคะเพราะสดายุเนี่ยต้องรอจนกระทั่งพระรามพระลักษณ์ฆ่ามารีจับมารีแล้วออกมาชายป่ามาเห็นสดายุอยู่ก็ถามว่าเอ้าเขาหายไปไหนกันหมดสดายุต้องรอตอบก่อนว่าเขาไปทางโน้นทางนี้ไม่งั้นเรื่องมันต่อไม่ได้ นะคะภาพสลักเล่าเรื่องตอนเนี้ยนะคะก็อยู่ที่หน้าบันของมุกฉนวนนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ